แสดงครับ
อายับเข้ามา ที่แนวใหม่ไม่ลงหัวโลดต้องมาตูดจากต้นยำแรงเขา เอาติด เอาเจ็ดนี่แค่ที่มองแต่น้ำตาไหลนองกาวร้องกลางวันแววมา ดอกจานบานเล่สวยสีสลวยมองไปงามตา พวกควายเดินตามท้องนาแล้วเล็มยาหิวกินมาตายไปน้องนี่ไปน้องไม่ไก่น้องนี่นี่ไปน้องไม่หาน้ำกินพอได้บ่มีน้ำอยู่น้องคนกะตองหลอกแก้กันคนคนไปแถวรับทำซอยกันคนหน้าย่ามคนแหลกแหงใจเอาเนี่ยยามมาขึ้นจังสีกระเดินใจของอายโชว์ให้เสืออีสาน มองกันหันแหงมาบางใด มันเงียบมันน้อยมันใหญ่เดี๋ยวที่ไหลเข้าสู่บางกรง ตรงตรงแล้วตรงใกล้ฟังเสียงสูงไม้บ่มีแฟนแฟนตีละแตนฟังเสียงแคนมาใต้แนวสาวแสงแดงปวดตรงบางกลางมาเล่นซับนางเป่าเป็นระยาว ตรงนี้ไม่มันปีเก่าเป็นเงาเงาไม่มันก็เคยสาวนะเอ้ยหัวใจเดียวสาวนะเอ้ยหัวใจเองเงาแล้วบอกก่อนฝ่าว่ามากันนะมาคิดแต่กลางฝ่าทรงคนนี้พร้อมกับมีคนรักแต่พอท่านแรงแต่แดงแล้วก็มานาต้นหญ้าเด็ดเอาน้ำตายเห็นควายน้องก็สงสารกันดานหาน้ำไม่ได้ มองมากก็คือพี่ชายผู้จากไปทำงานมากลง กินเอ็มท้องลืมพี่น้องอยู่ได้ เรียมีมั่งไม่ห่วงคนกันนาน มีลูกตะแกโรงงานเป็นผู้จัดการเตรียมน้องก็คอยเลยอันดอกควายกับเธอมาฟังเอาอันดอกควายกับเธอมาฟังเอาแย้งผู้ใดกับเจ้าในไอ้สักชีวิตเมื่อเสียเบื่อมาเดินจากกระดานเมื่อเสียเบื่อมาเดินจากกระดานยังมาบ้านนั้นถูกห่วงชายบอกขึ้นบ้าน ห่วงชายเอบอกขึ้นบ้าน สายตาของพี่นั้นว่าอ่านเหมือนทานตอบแต่มอยเอทองสมุดสมอยสื่อลอยเห็นสายตา บอกเป็นภาษาพี่มองมาน้องมองไป สายตาเจอกันที่ไรอ่อนไหวหลบลังก็ไม่ เห็นสายตามาให้ได้เอ่ยคำจา หัวใจน้องรามเหมือนมันเต้นดีเป็นภาษาใจบอกไปเตร อีกเสี้ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอพอเจอปานนี้สักตัวทำสวงให้น้องทันทีตาพี่มันคนไม่น้องพอให้ได้ตะวันกระดังสายตามีวันก็มาเทพมันสอนเสน่ห์ที่ตา พอเจอยิ้มมายิ้มมามันวัดเอราจากปกติหัวใจดวงนี้แสนทรม ตามองตา ตาก็จ้องมากันสักวันในหัวใจ คงหลอกน้องให้หลงพะวงก็ตายได้ ตาบอกภาษาใจนั่นไงคงบอกไปตา ใสสายตาเคยลา เคยพาใจงอนคมอกตรมนี่พระตาเจ้าชู้เห็นแล้วให้น้องคิดนำ เถิดสักเป็นสักกรรมที่ของช้ำเนี่ยมาละมากมายให้น้องเห็นตาพี่ชายตรงต่อไว้กระวนใจยิ่งมาหน้ามาสีมาเดินใจ อะไรจะดีไม่เคยอาไปส่งสายตาแอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับยังฝันเห็นสายตาเวงวอน คิดมากควันอ่อนเวลานอนฝันไป หลับไหลเห็นสายตาอายที่วัดน้องอยู่ในนำฟังเสียงสักคำบอกว่าหากน้องที่สิยิ้มยิ้มบ่เป็นสายตาพาใจดักได้ภาษาหัวใจ สายตาฟอง ขอบคุณค่ะ พี่น้องเอ้ยลำมาหลายหมู่บ้านก็แตกต่างกันไป หลายคนหลายหัวใจกระดังเคยเห็นพอ ไปบางบ้านโศกันจนสนาน หมอลำบอกสุหันก็ขอเตยอย่างเดียว บางหมู่บ้านก็ตั้งต่อบ่ไปใส่ ฟังหมอลำจอนิทันเอาเรื่อง คือบ้านเฮางานนี้ก็ทรงดีแต่หัวคำมารยาทเรียบร้อยเป็นคนละคู่คู่ดี กรรมการหมู่บ้านขยันย่างเลี้ยวดู เห็นกันครบ บ่งอแงลีผู้น้ำดีขอสู้ปอกบ่มีหัวดอกปอยดา สุมหมอลำกะตั้งท่าสร้างอารมณ์เข้มข้น ให้คนยองแม่นละบาเดีย นี่น้อง โอ้ยสมพรงามแต่เนาะ
สุดยอดนาฏศิลป์
เฮ็ดให้ข่อยอายคักเนาะ
อย่าอายเถอะ
พี่น้องเอ้ย ฉันออกมาเมื่อนี้นี่มี ชื่อว่า
ยายท่องมวน
ยายทองมวล มีผัวนี่ก็ชื่อว่า พ่อทองคำ มีลูกนำกันกับหลายคนผู้ใหญ่นั่นชื่อว่าพรพ้น ผู้น้อยก็ชื่อว่ามนชัยไก่สอนบ่มา
ใครสอนไปโรงเรียนแล้วแต่เมื่อเช้า
ไปโรงเรียนแต่เมื่อเช้าเนี่ย ส่วนท่านนี่ก็เป็นซุปนี่เก็บมาเลี้ยงหน่อยนี่ซุปพวงงามนี่ มันงามกว่าแม่มัน อีนางฟ้ากับอีนางฝ้ายฮะ โอ้ได้พอ จันเว่าเป็นเนาะ <laughs> อันพ่อนนี่เขาก็ได้เมียแล้วกำลังสิมีลูกพะนะบอกแม่ว่าสิเจ้าสิได้หลานเหรอได้แม่บัดนี้พะนะแต่ว่าพี่น้องเอ้ยลูกไส้ข่อยว่าเพิ่นว่าพ่อนพ้นนั่นข่อยคิดยากนักใจน้ำอยู่
นักใจ
มีอีหยังกะสางตะเลืองตะเล่าหาตีเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ตีหัวหมาดาแม่เจก
เตะหัวหมาดาแม่เจ็ก
เป็นตาสั่งคัก
กะไข่อยู่
แต่ว่ากับลูกคือเก่า
ได้มนใช่ไก่สอนเพราะที่ได้หูจักการนำการเรียนมื้อนี้ลูกว่าสิไปโรงเรียนไปเบิ่งตารางเรียน
ที่เท่าอยู่มอใดแล้วเดี๋ยวนี้
ว่ายังมาหัวเปิดเทอมใหม่ล่ะเว้ย
โอ้
แมนครับ
อาสี่ล่ะเนาะเขาเอาไง
ว่าเรื่องลูกไส้หน่อยมนใช่ไก่สอนจะบ่ต้องเป็นห่วง เจ้าก็คือเจ้าว่าหาล่ะเป็นห่วงบรรลุใช่ไงเมื่อเช้าก็เห็นมันได้เท่า
ให้มันเป็นอย่าง
เห็นมันแต่งกระเป๋าใบบางอย่างเจ้าว่าสิพากันไปใส่ข่อยก็ยังบ่ทันหูเดี๋ยวเนี่ย
ห่วยมาบอกเป็นตานายแท้เจ้าก็สิมองลูกในแง่หลายว่ามันสิไปนอนหน้าบ่เท่า
ว่ากะจักแล้ว กาบ่ลูกข่อยเดี๋ยวเบิ่งมันเป็นหูซ้ำๆต่างๆแต่กระเป๋าใบบางอย่างแต่งตัวดีเจ้าเอิ้นมันมาถามเมื่อข่อยอยากหูคือกัน
อ่ะ อีนางอ่อนเอ้ยพ่อนพ้นบักตั้มหมูนั่นล่ะบ่เห็นหน้าน้ำมูไปใส่ล่ะฮะฮะฮะ
มาแล้วนั่น
โอ้ มันก็แต่งตัวดีตัวละเนาะมือนี้เนาะ
นี่ละมันต่างก็สมมติเขาว่าไปให้ไปหน้าคือจะแต่งตัวแนวนี้ฉันดอกหว่า
จังว่าถามมันเบิ่งก่อนน่ะสิไปใส่ลูกสิไปนอนหน้าตี
ข้อยสิพาเมียไปทำงานกรุงเทพ
ฮะ
อยู่ไปเจ้ากระบ่ปันให้ปันหน้าให้บ่พ่อใจข่อยบ่อยู่
นั่น
ข่อยนั้นนะกะมูอยู่หมอชิดหนึ่งทุ่มเขาสิทารับเอา ข่อยเบื่อบ้านนอกข่อยเซ็งเบื่อหนาคนพร้อมข่อยจะไปทำงานกรุงเทพ
เบื่อจังไหนก็ดีบ่พ้นดอกคนเอ้ยเมียนั่นพ่วมทองปวงสิฟ้าวฟังไปยังพ่วมสิไถหน้าหุดสิปวงหยังย่ำนี่ลูกเอ้ยอยู่เฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าซอยพอกับแม่สะก่อนพอมึงเฒ่าแห่งจอยพอมึงบ่ได้สมบูรณ์คือกูเด้ ซอยเล่าสะก่อนเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าแล้วแม่ก็สิให้ค่ารถค่าล่าไปกรุงเทพจังค่อยไปนางอ่อนเว้าซอยแม่แน่ลูก
บ่ให้ไป
บ่ให้ไปดอกลูก
บ่ไปก็ได้แม่ แต่เจ้าต้องปั่นให้ปั่นหน้าให้ข่อย
อ้าว
ปลุกเฮือนออกเฮือนปั่นมูนปั่นมั่งให้ข่อยข่อยจังสิอยู่เฮ็ดไอ้บอคือคำข่อยว่านี่เหรอ
เอามันก็เฮ็ดบ่ได้บาทหนึงบาทเดียวละสิเฮ็ดให้ซุแนวนั่นล่ะแต่ว่าให้มันแล้วให้แล้วหน้าสะก่อนซอยพอสะก่อน
บ่ได้เจ้าต้องปั่นมือนี่อย่างเดียวคอยจังสิอยู่เข้าใจบ่
โอ้ย ปันมือดีก็สิได้ตะกันแท่หน้าทนแล้ว
ว่าถอท้องม่วน
ว้าย
คอยฟังอยู่นี่คือมันว่ามันกับเขาทาดิ
นั่น
อ๋อ
เห็นใบว่าตอนนี้มันกับบ้านทองไงกะสิขอดพอแห้งแล้ว
เออคอยเข้าใจอยู่
จังได้เขาสิออก
พอเบาเขาหูเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นเฮียนเป็นฟังเป็นฝา คอยว่าหน้าเฮ้าน่ะขั้นแท้มีเท่าใดปันให้มันเบิดซะ แต่ว่าให้หน้าเขาจงไว้แต่เฮ็ดก็ได้กว่า
เอา
อ้าว
คือวางสั่นเนาะนี่พ่อ
มางานบักตำ
เห็นพ้องกันอยู่ด้วยนี่
โอ้ย
เฮ้อ
เจ้าปันตะกันแท้ต้องคอยจะเวทได้ใส่หน้าปะเนี่ย
อ๋อมึงจะมาปื้อแต่บักอันนี้ ขั้นแท้มึงกับปลูกยาไปนี่เนี่ยคือจังตอนยุคคาริบตามึงจิ
เจ้าปันตะกันแท้ข่อยว่าข้าท่านแง่ออกไปหน้าเจ้าจะไต่กันแท้ข่อยว่าเจ้าจะไต่กันแท้ข่อยก็แจ้งตำรวจจับข้อเจ้าดิ
มึงมาให้กูยัดเขาได้มึงให้กูไปใส่
เต้นความเอา
ฟาดโทษ
เศร้า
โทษกระดอก
จะเถียงกันมึงอย่ามาซี่กูนะมึงเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการ
ฟาดโทษ
เฮ็ดบ่ได้เห็นบ่บัดนี้ความหมาย
มาสิบ่ได้จักแนวดอกลูกจะเฝ้าว่าทอ
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังแม่ เงินขายงัวหมู่บ้านนี่40,000เอามาให้ข่อย 39,999 บาท ข่อยจะเงินไปลงทุนทำธุรกิจกับหมู่ข่อยอยู่กรุงเทพ
กระเป๋า
นั่น
โอ้ยเงินไขหน้าจังไดโอ้เงินไขงัวจังได ขอบคุณค่ะ
ก็ขายงัวแม่สาวสองแม่นั่นดิ
ขอน้ำตาสยภาฮะ เงิน40,000อยู่สายบ่มีดอกเพิ่นบ่ทันจ่ายเงิน
เจ้าจะมาเบาจะมาเบาแม่ จะมาหาตัวป่านนั่นกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง
ว้าย
บักตั้มรายงานข่อยแล้วว่าเจ้าขายงัวสองแม่ได้เงิน40,000ผุน
หมายอีหลีตัวนี้คนซื้อต่ำนี่เนาะ
มันก็ซื้อว่า
เอามาให้ข่อย
ฮะ
เอามาให้ข่อย
สิไปอีหลีที่บอกว่าฟังอีหลีติเด้อเนี่ย
39,999 บาท เอามาจะไปลงทุนทำธุรกิจ
มันคือสิเอาหลายแท้ ให้มันจักหมื่นพ่อ
แม่นว่าพี่เสื้อแดง
แล้วแต่เจ้าแล้วมาคันมันขายหัวแล้ว
ลูกหลาแม่ก็สิให้อยู่ดอกก็สิเอาอีหลีก็ได้เอาไปจักหมื่นหนึ่งนี่ไป
10,000 ว้าย มันบ่พ่อต่ำ10,000พะนะ มันบ่พ่อคารถกับบ่พ่อเนี่ย
โอ้ยสุสิขี่รถอีหยังไปมาสิโพดสิพ่อแท้
เฮ้ย สิเหมาเครื่องบินไป สิบ่ขี่รถทั่ว
เอ้ย แม่นเครื่องบินมันก็บ่ฮอดหมื่นดอกสุยาเว้า
ย่านไปตามก็รถไฟจะได้ขี่รถทั่วเดี๋ยวนี้
โพดเว้าพ่อหลาย ไป
เอามาเหมือนทุกบาททุกสตางค์ข่อยจังสิไปได้ข่อยจังสิลงเงื่อนได้ แต่มาละ10,000เอามาอีก
โอ้ย พ่อละลูก
เอามาเมื่อทุกบาท
โอ้ยเสียวบัตรบาทจังได้เงิน เหลือจากค่าใส่ใจแม่ก็สิเอาไว้ไถอ่อนออกลูกก็มีแต่เขามึงเบิดนั่นละมันสิเขาผู้ใดน้องเรียนหนังสือก็มีแน่นิดหน่อยเจ้าก็ได้เนาะจะสะเว้าหลายความหลาย
แม่ พ่อบ่ส่งมันเลี้ยนน่ะเหรอ
มันก็บ่ทันพ่อละเนาะเรียนหนังสือ
คันว่าพ่อเจ้าก็ขายหน้า ขายมาทุ่มมันเลี้ยนส่งมันก็คักโลดส่วนที่เหลือเจ้าเก็บไว้เพ่งไว้ออมไว้เอาไว้จะเผาเจ้าสายเท้า
ว้าย
เอาเงินมาจะเล่าหลายเรื่อง
มาที่แม่ มาพ่อแท้ ป้าติโท เมียก็กำลังมีลูกปากมึงคือบอดีคักแถบพ้นเอ้ยมีเรื่องมีเล่าอยู่ใส่กับพี่ตะพอกับแม่นี่ตัวซอยอ่ะ
มันนาที่เจ้าจะมาหาอ้างมาบอกของสั้น
กนาที่อยู่ลูกก็เฮ็ดดีน้ำพอน้ำแม่แน่มันสิบาปละเว้ามานั่นน่ะ
เอางั้นมา
บ่มีดอก
แม่ใช่หรือไม่ให้
บ่ให้
ให้หรือไม่ให้
บ่
บ่ให้ติ บ่ให้ติ
หยุด
บ่ให้ติอ่อนมันห้ามพี่นะอ่อน
เศร้า หยุดเดี๋ยวนี้บักพ้นนี่แม่ไม่ได้นี่แม่มึง
แม่ละเขาเอิ้นพี่นางจะเที่ยวดอกแม่ละน่ะ
หุบปาก บักตั้มบักสันดาน
เป็นอย่าง
เรื่องบ่ดีสุนยกหางให้กันคักต่อสูนี่นะ เข้ากันปัญญัง อันนี้แม่มึงแท้ๆนะ
บอกมาในเท้า
กูจะบอกมึงให้หูได้บักพ้น
บอกอย่างอีก
พระเจ้าวัดนั่นคือพระสงฆ์พระเจ้าเฮือนนี่คือพ่อกับแม่
เออ
เอา
ว่าเนี่ย
คันว่าอยากขวางเป็นพระเขาว่าไปบินบาตกันเนี่ยมื้อเช้า
มันคนละพระ พระสงฆ์ออกบิณฑบาตมึงเข้าใจว่าบักขี้กากบักปึก พ่อมึงฆ่าแม่กระจำขาพระองค์หนึ่ง
เป็นอย่าง มันเป็นอย่างบัดนี้บักเทา
มึงมาชั่วแต่บักสันดานบักจ่าชั่ว
เออกูนี่แหละมาเกิดมาสัว
มันไม่คือคำกูว่าเอา
มึงยาสุสัว
กูเป็นพ่อมึง
บักหัวงอก มึงจะยังกับกู
บักพอด
ฮะ
บักพ้น
เข้ามาเลย
กูบอกจำนี่
ไอ้สอน
มึงเข้ามาเลย
มึงบ่พอใจ
มา
มึงเกลียดเลย
มาเลย
มึงอยากตีกับกูบอกเข้ามาเข้ามาเลย
มา
พ่อละลูกพ่อละ
เข้ามา บาดพ่อ ล้นบ้านเรียนแม่งเขาแท้
ผู้เจ้าก็ต้องว่าอยากอายบ้านอายเมียเพิ่น
เดี๋ยวกัน
เกินบ้านเขาขักตีหัวหมาดาไม่เก็บจะ
เนาะ
มันสิขาเจ้า
เถื่อแล้ว มึงเนี่ยกูเป็นผู้ไปเสียเงินจะเถื่อแล้วมึงคิดว่า
เอาพ่อมึงออกมาไก่สอน
หน้าที่ผู้เจ้า ดีแหละตัวใดลูกเป็นคนดังประจำตำบลงานใดคำดอกพ้นมาไปก้อเลี้ยงมันสิแล้ววะ
ภูมิใจหลาย
มันหน้าที่เจ้าพอ
แทนที่จะสำนึก
เจ้าเฮ็ดข่อยออกมาแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาของเจ้าอยู่แล้ว ข่อยไปตีไผกะยาฆ่าไผกะยาเจ้าก็ต้องไปทำหน้าที่ของเจ้า
ทำหน้าที่
เออ
ประกันลูกเร็วๆชั่วๆออกมาแล้วสร้างปัญหาอีกเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก
พ่อเต้าเต้าเต้า
ก็ใส่เงิน
เอามาเงินจะเอาดู
ให้มันไปซะเต้า
ปาดที่พ่อ ทั้งหลายเมียไม่ทองเขาหักพ่อเขาหักแม่ อันนี้มันขาแม่ผ่านพ่อกับแม่พ่ได้เรียกมึงมา บักพ้น ให้กูถามใจให้มึงเนี่ย
จะถามยังกูอย่าบักเท่าฮะ
คันให้มึงเลือกเงินกับพ่อแม่ มึงเลือกหยัง
เลือกเงิน
เลือกเงิน
กูขอเลือกเอาเงิน
เงินมันมีค่าก็พอก็แม่ปานนั้น
แน่นอน
มันมีค่าตำไหนเงินกูไม่อยากพูดแท
เจ้าจังไดกล้าถามคำถามนี้กับตัวข่อยจังสี่พ่อ
้
เจ้ามาเที่ยวงานมือนี่เจ้าไปซื้อเหล้าซื้อยาซื้อขนมกินเจ้าพ่อเอาแม่ไปซื้อเขาขายให้พ่อกันบ่เงินซื้อ
ปาดทิโท
มีเหตุผลต่ำเป็นความจริงเอาพ่อเอาแม่ไปซื้อบ่ได้นอกจากเงินเท่านั้นฉะนั้นเงินมีกากว่ามึงบักเถา
เงินมีค่าก็พอก็แม่ กูหาตะกู ผู้สูบ่หูคุณพ่อคุณแม่ อยากได้หลายแม่นพอเงิน
อยู่จะซื้ออ่อนเจ้าอยู่จะซื้อ
อยากได้กูให้มึงไป
ตั้ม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 
หอบไป คนไป
เจ็บเฮ้ย ตกลางกันน้ำไปเอามึงจะลืมนะตั้มเด้อ
หนีจากเงินกูไปเลย
กูไปแท้มึงต้องมาอะไรกูดอกบักเถาอีเถา
พ่อละลูกหลาน
เงินกูก็ได้แล้ว
มันสิบาป
ขี่กูไปยุ่มสูดอกบัดนี้ บักพรพ้นผู้นี้ต้องไปล่ำไปรวยไปมีมังสีสุขเป็นไงให้ได้ส่วนพวกสูน่ะอยู่นี่ละตายอยู่นี่ละแต่ก่อนกูจะออกจากบ้านจากเฮือนมานี่กูจะขอบอกต่อหน้าพี่นาน้อง
บอกความชั่วมึงตี
เสียใจ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป บักพรพ้นผู้นี้ บ่มีพอหัวงอกจังซี่ บ่มีแม่เท่าๆจังซี่บ่มีน้องมีผู้เดียวคือบักตำทอนนั่น จำไว้กูต้องร่ำต้องรวย ไป
ไปสลูกหลานเอ้ยขอให้เจ้าโชคดีเด้
อ่อน มาน้องมาจะไปให้เจ้าวิโศกเท่ายังไงนี่
อ คอยเว้าคอยจากันเด้อนางอ่อนเอ้ย
ไปพร
ไป หอบกันไป กูอยากคู่คือกันละหมูบ่หูคุณพ่อคุณแม่มาเสียใจเรื่องจำไหนไปไป
โอ้ย ว่ามาหนีก่อน เอานี่
แม่นยัง
ขึ้นให้20 บาท
มึงขึ้นมาอย่างนี้สิบาท
เราไปซื้อยาระบายมากิน
เอามาอย่างอย่าระบาย
มื่อเจ้าขี่ทุกขี่ยากซื้อมากินมันขี่ให้
มันเป็นตาสั่งกันแต่เฒ่าเอ้ย
นี่ล่ะ
ข่อยกับเจ้าก็คือจังไข่อยู่บ่ลูกออกมาปวดมาโพดแท้
มันเป็นกรรมเก่าของเฮาจะเข้าไหน แทนที่มันที่สำนึก บักลามันไทยเจอไว้จะเอาเป็นตัวอย่าง ให้เต้าตั้งใจร่ำใจเรียนให้พ่อแม่ได้ภูมิใจนะลูก ไปเถา
อ๋อ
เอาสวดเป็นแรงใจนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวอย่างบางตอนนะครับ
ล่ำเลืองคนอุ้มบาป
ผมมีตัวอย่างพร้อมบ่
นะคะ ค่ะมี
แม่ปานหนังได้เดี๋ยวนี้
นะคะ
โอ้
<laughs> ตัวอย่างบางตอนเพราะว่าเวลามันบ่หลาย
โอ
อันนี้มันอยู่กลางเมืองเพิ่นจัดงานก็อยากให้พี่น้องมวลซืนพ่อ
้
ครับ
สมวนสมควร
แน่ข่อยก็บ่ท่านอยากเศร้าเลย
มีทุกสิ่งทุกอย่างมีร้องเพลงมีตลกมีหมอลำสลับทับเข้ากันไปนั่ม
ฮะ ค่ะพี่น้องมีการมีงาน
เพื่อความมวลความซื่นของพี่ของน้อง
หาพี่น้องอยากได้หมอลำเฮาลำให้เพิ่นเบิงนะคะปีนี้เดือนเพ็ญแม่พรกะลำนำน้องๆนุ่งๆลูก
ครับ
สอดแจ้ง
หลาน สอดแจ้งคือกันนะคะ
สุดท้ายก็แม่ตาย
แล้วก็ นางเอกกับน้องแต้วสุจิตรานะคะพระเอก
ครับผม
ชาญชัยจตุรงค์อาทรสอนรักน้องฝ่าสุวรรณันท์น้องฝ้ายรังสิยานะคะน้องน้ำรณกฤษนะคะหลายๆคนบ่ได้มานะคะ
ครับ
อาท่อนสอนหลักพระเอกทีมงานนะครับหลายผู้หลายคนเต็มรูปแบบเฮาล่ะพี่น้องเล่นสอดแจกแต่3
นะคะ
ทุ่มจนฮอด6 โมงเช้ามื้อใดก็ได้
จนหอดค่ะจนหอดสอดแจงนะคะหากพี่น้องมีการมีงานกะฝาก ไว้น้ำพีน้ำนองแน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ครับ